สตาร์ทลำดับที่ สิบสี่ หมายเลข เก้าสิบแปด ครับ เมืองเพรียวสุจิตตกุลครับ โอ้โห วันนี้หลายรุ่นเลยนะพี่เพียว
เพียวเลโท
ครับผม
สุดยอดครับเพียวมาละ อีลงไปกินน้ำมาครับหาน้ำกินหน่อยเจ็บคอ
<laughs> ฟิชเชอร์แมนเอาไม่อยู่แล้วนะพี่ตอนนี้
เอาไม่อยู่ฮะ
อันนี้ครับ คิสพารัม
คริส พอลัม
อันดับห้านะ ทีแรกเขาเข้าช้า
คริส สู้ๆคริส
น่าจะแก้รถมาเรียบร้อย
คุณนุกบอกว่าสวัสดีครับ ทีมงาน Racing Car Thailand สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นุก
พี่นุกครับสวัสดีครับ พี่ตีสู้ๆนะครับกองเชียร์พี่ตี พิมพ์มาเยอะเลย
พี่พี่นุกวันนี้ไม่ดูมวยอ่ะพี่เห็นเมื่อวานบอกดูมวย
เหรอ
<laughs> อ่าเขาบอกดูมวยก่อนค่อยมาดูรถ
ครับครับ กวินบินได้กองเชียร์พี่กวินอยู่ไหมเนี่ยมีพี่กวินลงมาปะเนี่ย
อ่า พี่กวินลงครับพี่กวินลงอ่า
ลงนะ อ่า พี่การนะ next week บอกพี่ตีสู้ๆจ้ะพี่การไม่มาเลยพี่การ กอฟฟี่ กอฟฟี่มาแข่งสักทีกอฟฟี่ คุณตินรัตน์ สวัสดีครับพี่ป๊อปสวัสดีครับพี่ตินรัตน์สีสุดสดอะไรสีสุดดีเหรอ่ะ
อ่า <laughs> ครับผม
เออมันพี่อ่านไม่เห็น
กำนันแรม
สวัสดีครับ โอ้โหพี่แรมสุดหล่อ อยากเรียกชื่อนี้จริงๆ กำนันแรมสุดหล่อเชียร์พี่ตีนะครับแว็กซี่โอเค จิมมี่บอกว่าเชียร์พี่ตีแน่นอนสู้ๆนะครับอาจารย์นะครับ
พี่แก๊ปธวัชชัยแก๊ปบอกพี่กวินบอกจะบินข้ามโค้งหนึ่งไปออกร้อยอาโอ้โห
เดี๋ยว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  พี่แก๊ปครับใจเย็นครับ สงสารพี่กวินนะครับ แกจะบินได้ทุกโค้งเป็นไปไม่ได้นะครับ โอ้ยขอบคุณมากเลยจิมมี่พี่ป๊อปสู้ๆแน่นอนฮะพี่สิบเก้ารุ่นนะฮะวันนี้นะฮะ
ครับผม
เป็นการพากย์ที่หารือโหดมากๆนะฮะ สำหรับการบรรยาย มอเตอร์สปอร์ตที่แบบว่าไร้สาระอย่างผม <laughs> ตินรัตน์บอกว่า หนึ่งจุดเก้า แข่งยังครับ
ยังครับผม
ยังยังจ้ะยังจ้ะ หนึ่งจุดเก้า นี่
จะเป็นช่วงเย็นเย็นช่วงเย็นเลยฮะ
ช่วงท้ายๆเลยน่าจะช่วงสี่โมงเย็นเลยนะครับสี่ สี่โมงเย็นเลย
เอาคนเชียร์กำนันแรมเฉยเลยครับเมื่อกี้กำนันแรมเชียร์พี่ตี
เดี๋ยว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 กำนันแรมจะไปเชียร์เขาทำไมเขาไม่ได้มา บางรักพัฒนาเนี่ย ก็เดี๋ยวปิกอัพเนี่ยในรุ่นต่อไปในช่วงประมาณ
ครับผม
สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า
อืม
เป็นเอ่อจูเนียร์ลีก สามจุดศูนย์
ครับผม
นะครับเตรียมดูกันได้เลย พี่การก็เชียร์ไปเรื่อยเปื่อยพี่การแล้วพิมพ์ใหญ่เลยนะ พี่การเมื่อไหร่มากินข้าวนะไม่ได้เจอกันเลย ไปกินข้าวกับพี่การบ้างละ เชียร์พี่โอครับ พี่โอ
พี่โอลงไหมครับ
พี่โอน่าจะลงอีกรุ่นนะ
อืมน่าจะไม่ได้ลงครับผม
เอฟห้า โอ้ พี่กำนันเชียร์พี่ป๊อปเสียงใส สวัสดีครับคุณพ่อ ลูกสาวสวย
อ๋อ
<laughs> ลูกสาวเป็นดารา
ครับผม
น้องมุกน้องมุก ก็ ลูกเต็มบ้านอ่ะ <laughs> ใครเจอวันนี้ก็ป้อมนั้น
อืม คุณเอ็ดโดบอกกวินบินได้ป๊อป เอส สามสิบเก้า บี เอ็ม ดับเบิลยู
อืม
อ่าครับผม
จัดไปฮะ กี่รอบเนี่ยรุ่นนี้ เอ่อ
สิบรอบสนามครับ
สิบรอบ โอ
ครับผม้ ไม่ธรรมดาเลโทคาครับผม
โอ้โหรถรถหน้านี่ไปไม่รอใครเลยฮะ
ครับผม
เอกพันธ์โมสันเทียเจ้าตั้มฮะ
รีบรีบ
ตั้มบอกว่าไปก่อนแล้วตั้มไม่รอดีกว่า มาดูในรุ่นนี้ครับ เอฟ หก ครับเรโทร
เอาครับดับไหม เอาครับและสัญญาณไฟดับลงครับเริ่มแซงกันได้เปิดเกมการแข่งขันไว้ครับ เอฟ หก มาแล้วครับโอ้ยเอกพันธ์โมสันเดียเสียไปหลายตำแหน่งเลยสเตฟานเบอร์เกอร์ชูดออกมาครับตามด้วยคริสพาลัมครับและพี่คิวโอ้โหซ่อมรถเสร็จเรียบร้อยนะวันนี้
ต้องบอกงี้ครับเขาอยู่คนละคลาส
ครับผม
เอฟ หก ที เขาต้องให้ขึ้นไปเลย
อืม
นะเหมือนปาเกียเห็นเลยพี่ตีเปิดให้เลยเพราะว่าเขาคนละคลาสเขาไม่จำเป็นต้องไปแลก
ครับผม
เทอร์โบมันต้องไปก่อนอยู่แล้ว
เทอร์โบมันแรง
เออเขาก็ปล่อยให้ขึ้นไปนะครับ อ่าเข้าตำแหน่งกันเข้าตำแหน่งกันนิดนึงเอาละครับอ่าสเตฟานนี่อยู่ในรุ่น
มาแล้วครับผมอ่า
เอฟ หก ที แล้วก็ตามด้วยคิดนะ
ครับผม อ่ารุ่นเดียวกัน
ใช่ครับแล้วก็เจ้าคิวแล้วก็มาเอ่อพี่ตีแล้วก็นี่ครับคุณบอยครับ
ครับผม เอาไปกันครับคอยไล่เลี่ยกันเข้ามาครับลุงร้อยอาร์มากันในตอนนี้สิบรอบสนามอะไรก็เกิดขึ้นได้สเตฟานวันนี้น่าจะทำรถมาดีเรียบร้อยแล้ว ดูครับผมโอ้ย จังหวะนี้ครับ โอ้โหยังแถวนี้ยังไม่ห่างกันนะอ้าวนี่มาแล้ว
นี่แหละครับกวินมาแล้วฮะกวินบินได้แล้วนี่ครับมาต่อตรงนี้ครับ
อืม เป็นสตีเว่นครับผม
อ่าสีเว่นนั่นเอง ขยับโอ้โหเมืองเพียวเมืองเพียวนี่ไล่ขึ้นมาครับจังหวะนี้มันบานออกมาเนี่ยเห็นไหมพอใจร้อน
โอ้ยเมืองเพียว ครับผม
เข้าลึกมันออกช้ามันจะออกยากอ่ะมันต้องเข้าเข้าให้มันพอดี
และเอกพันธ์ครับ ครับผม โอ้โหแล้วมาดูในทางตรงกันครับ ใครมีพลังก็เบ่งกันออกมาเบ่งกันออกมา
มาแล้วครับแว็กซี่ตีดูบักครับนี่แหละครับแว็กซี่ตีดูบักครับ
ครับ
ผู้นำในรุ่นของเขาครับ เอฟ หก ยู แอ็กซี่ตีดูบักขึ้นไปไล่กับ
พี่คิว
เจ้าคิว นะแต่เขาคนละรุ่นพี่ตีก็วิ่งของเขาแหละนะครับดูครับความเงางามนะครับจากแว็กซี่นะครับผลิตภัณฑ์เครื่องหนังนะครับแว็กซี่นี่ต้องพี่ตีดูบักเลยเรียกว่าเป็นสปอนเซอร์กับพี่ตีมานาน
ครับผม อืม
นะแล้วช่วงนี้พี่ตีก็ มีไปทำธุรกิจขายปอเปี๊ยะ
อ๋อ
อันนี้อาชีพเสริมเอาละครับหมายเลขสิบสามนี่ก็เจ้าคิวแล้วก็มานี่ครับแว็กซี่ตีดูบัก
อำพลผมช่วยนะข้างหลังนี่มาโอ้โหมาแล้วคู่หู
โอ้โหคู่หูขวางนรกฮะคู่หูขวางนรกครับ
คู่หูขวางพี่ตี
ไล่มาใช่ฮะคู่รักคู่แค้นเขาเลยละฮะคุณบอยเศรษฐวิทย์คุณารัตนังกูลครับ
<laughs> เออ ครับผม
รัตนอังกูลเอาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับแว็กซี่แว็กซี่ขอมาติดกับคิวหน่อยแล้วเจ้าฟ้าก็มาแล้วครับตอนนี้ครับนี่ฮะ
อืม อ่าดีมทีมดีมทีม
วิ่ง ไม่รู้เรื่องจริงก็มาข่าวหรือแบบพี่ตีบอกว่าเดี๋ยวจะแข่งอีกไม่กี่ปีแล้ว นะครับพี่ตีจะแขวนพวงมาลัยแล้ว
อ๋อแขวนพวงมาลัยนะ
เออจะไปทำปอเปี๊ยะอย่างเดียวแล้ว
อืม
อ่านี่หมายเลขสามใคร
อ้าวโอ้โหทีมครับผมเป็นทีม
อ๋อทีมเหรอ
ครับทิโมธีซีเลนสกี้ครับผม
เออ
อ๋อคันนี้ต้องใช้ถนอมหน่อยเดี๋ยวไปวิ่งกับมินิฮ่องกงต่อนะ
เอาแล้วเอาแล้วนี่ครับแหมกวินบินได้แซงไปเหมือนกัน
ครับผม
เมืองเพียวได้มาครับเมืองเพียวไล่มานี่ครับสีเขียวๆแบบนี้เมืองเพียวกำลังไล่กดดันไปครับกับเจ้าฟาสครับ นะโฟกอฟคันนี้ครับ รถในหนังฟ้านี่ก็เป็นเจสซี่คนขับตอนนั้นนะแต่ตอนนี้มาอยู่ในมือคุณบอยฮะ
ครับผม อ่าไปครับแปดรอบสนามครับผม โหเมืองเพียวมาแล้วอ่ะพี่
ใช่ครับมาแล้วครับเมืองเพียวตามมาแล้วครับติดกันมาครับนี่ครับเจ้าคิวนำมาครับอากิโกะนี่
โอ้โหย ครับผม
เป็นลูกอมนะ อ่าลูกอมอากิโกะ อร่อยดิ ขยับเข้ามาครับนี่ครับแว็กซี่ตีดูบักครับไปไล่หน่อยฮะขอวิ่งสนุกสนุก
เอาติดครับ
วิ่งด้วยดิคิวพี่เหงา
ครับผม
ไม่มีใครเล่นกับพี่เลยก็วินตามพี่ไม่ทันไง
<laughs> อืม
ไปแล้วดูครับเจ้าคิววันวันพอยต์ครับกับเบเนตองครับหลากหลายสีของเขาครับรถที่แบบทุกคนถามว่าพี่มันเป็นทำอย่างนี้หรือเปล่ามันเป็นสีอย่างนี้จริงๆนะ
ครับผมที official กันเลยนะ
เออ
อืม นี่ครับข้างหลังมือเพียวแวบๆเมื่อกี้เหมือนจะแซงหรือเปล่าครับผมต้องรอดู แต่ดูคู่นี้กันก่อนนะครับผมพี่ตีไล่ตามแล้วเรียบร้อยครับเมืองเพียวแซงขึ้นมาครับ โอ้โหพี่ตีติดเลยนะลายเดียวกันเป๊ะ
อัครวัฒน์นะครับวิ่งอยู่หนึ่งหนึ่งห้า
อืม
ส่วนพี่ตีหนึ่งหนึ่งหก
อ่า
ใกล้เคียงกันเอาแล้วเมืองเพียวขยับแซงขึ้นมาได้อีกหนึ่งอันดับครับ
ครับผม
เมืองเพียวนี่อยู่ใน เอฟ หก ซี
ครับผม
อ้าวก็รุ่นเดียวกับ คุณบอยเลยดิ
อ้าวต้องไปไล่กันหน่อยแล้วไหมอย่างนี้
ใช่ เอฟ หก ซี ตอนนี้เป็นเมืองเพียวเป็นผู้อ่าอ๋อ เอฟ หก ซี เนี่ยมีคิว มีพี่บอยเมืองเพียวโชว์เลยครับโชว์ดิฟเลย
อ่า โอ้ย
<laughs> โอ้โหไม่ได้เมืองเพียว
ไปปีนตรง
จะมาท้ายออกเดินอย่างนั้นไม่ได้นะ
ปีนนิดนึงนะครับผมเมื่อกี้
เอาแล้วครับพี่บอยแซงกลับทันทีครับ
อ้าวแซงคืนเลยครับผมเรียบร้อยเป็นโอกาสของพี่บอยทันที
เออพี่บอยที่ดูจังหวะแล้วก็ขึ้นได้เลย
ครับผม
นะครับ ดูครับโอ้โหเมืองเพียวครับไล่หน้าดูเลยแต่ความเก่าก็ต้องพี่บอยครับ
ครับผมนะครับ
พี่บอยวันพอยต์นะครับ นี่ครับกับเจ้าฟ้าคันนี้ครับเรียกว่าพี่บอยเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำรถที่มี
ตอรี่อ่ะ
story เออ เอาแล้วชิดเข้ามาคันนี้ยังไงถึงไหม
โอ้ยติดติดติดไหม
แหมไม่ได้ครับดูครับเราเบรกให้ทันแล้วกันไปจี้ตูดพี่บอยขนาดนั้นอ่ะเออเห็นปะล่ะ
โอ้ย
ออกอีกแล้วสายออกอีกแล้วออกแนว drift อีกแล้วครับโอ้โหสามร้อยฮะ
ครับผม
โอ้สามร้อยนี่ออกท้ายนำตลอดเลยแม่
เอาละครับเข้าสู่ทางตรง
เมืองเพียว
โอ้ท้ายออกครับอ่าแล้วนี่เอกพันธ์โมสันเทียก็จะขึ้นมาเล่นกับเขาด้วยนะ
มา เออมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
นุกนุกครับผม
เอกพันธ์โมสันเทียในรุ่น เอฟ หก ที ตามมาครับคุณผู้ชมครับขยับเข้ามาเมืองเพียวสไลด์ตลอดเวลาเลยครับ
โอ้ ย
เมืองเพียวครับท้ายมันเดินตลอดเลยครับเมืองเพียวต้องยกหน่อยนะฮะ โอ้โห ใน circuit ว่าท้ายเดินอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไล่เข้าไปครับ
เอาแล้วไปครับโอ้โหติดติดเมืองเพียวติด
อืม พยายามติดครับไล่เข้าไปครับนี่ครับสามร้อยสามร้อย
และข้างหน้าเป็นร้อยอาร์นะครับผม
ได้ใช่ใช่ นะครับอ่ามาแล้วฮะติดกันไปหมดเลยครับตรงนี้เอกพันธ์โมสันเทียก็มานะครับตามปากน้ำ
ครับผม
นะครับซีเจ โชจุกลูกหมาก
ครับ เอาติดไหมถึงไหมเมืองเพียววันนี้
เราผมพี่เป็นห่วงว่าเมืองเพียวมันจะล้นเยอะอะเดี๋ยว
ใช่ครับผม
กลัวจะหลุดออกไปจริงๆ เติมเยอะจริงโอ้โหลอยเข้ามา
นู่
เอสหนึ่ง
ลอยเข้ามา
นี่ลอยขนาดนั้นเลยครับล้อไม่ดุ้งกับโอ้โหจะไปทำตามแล้วคุณผู้ชมครับดุ้งเอาง่ายๆนะ
บินนะ
เออ
ถ้ารถบ้านนี่มีสิทธิ์ยางแตกเลยนะ
กระแตกกันดิเมื่อเช้าเห็นไหมล่ะ เอาแล้วก็แซงได้จังหวะนี้แหละนะครับเดี๋ยวพอทางตรงครับพลังเคฮะเครื่องเคในเจ้าฟาสนี่ไม่ธรรมดานะครับเคยี่
ครับผม เอาไปครับผม
ไปมึงเพียวไปเลยพี่บอยบอกเหนื่อยแล้ว พี่บอยบอกวันนี้อากาศร้อนเหนื่อยแล้ว ขยับเข้ามาครับ
และไปแล้วเมืองเพียว
เอ๊ะอันดับหนึ่งหายไปเลยเหรอ
อืม
คู่หนึ่งหายไปแล้วอ่ะ
คู่หนึ่งสองครับผม
คิดคิดหายกับสเตฟานไม่ไม่มีใครอยู่ในจอเลย
เขาเล่นเขาไปเล่นกันสองคนผมว่า
อ๋อเด็กอินเตอร์
<laughs>
โอ้ยโอ้ยกระพันโมสันเทียขึ้นได้ไหม้
อ่า โอ
ขึ้นได้ไหมขยับแซงโอ้โห
ย โอ้ยพี่บอยครับเสียตำแหน่งทันทีครับผม
ลอย แซงไปแล้วครับแซงไปแล้วครับโอ้โหเอกพันธ์โมสันเทียครับ และก็โดนแซงคืนครับ
พี่บอยขอคืนนะครับผม
เขาน่าจะรู้ครับจังหวะแซงในจังหวะนั้นหมายเลขสี่ขึ้นมาอีกแล้วครับน้อง
เป็นแดเนียลเจเกอร์ครับผมอ่ามาเริ่มขึ้นมากันทีละคนแล้วครับสำหรับกลุ่มนี้
แดเนียลเหรอ แดเนียล เอ่อแดเนียลนี่ เอฟ หก ทีแก๊งเข้าไปข้างหน้าหมดแล้ว
ครับผม แกงเข้าไปข้างหน้า
เฮ้ยมาดูคู่นี้ดีกว่าดูดิแว็กซี่แว็กซี่ มาแล้วครับแว็กซี่ครับความเงางามครับนี่ฮะใช้ความความลื่นฮะ ทำให้ลมไม่ไม่เกาะตัวรถไม่ต้านนะดูฮะโอ้โห
ครับผม
วิ่งไล่กดดันยังขึ้นเจ้าเจ้าคิวไม่ได้
ครับผม
นะพยายามจะขึ้นเจ้าคิวก็คือไปเกาะเกาะด้วยอ่ะวิ่งเล่นด้วยนะครับ แก๊งนี้เขาเคยี่หมด นะฮะเจ้าเบในตองเขาเคยี่
อืม
ฟ้าก็เคยี่
เรียกว่าพี่บอยเป็นคนดูแลนะครับผม
อ่า
เขาทำรถมาดีนะโอ้พี่คิวก็นี่ก็วิ่งดีขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะ
แต่พี่ตีนี่เป็นเครื่องที่ระบายความร้อนด้วย ด้วยอากาศนะครับไม่ได้ใช้หม้อน้ำ เครื่องแท้ของแท้
อ๋อของแท้เครื่องเดิมโรงงานเลยครับ
แท้โฟกแท้ เฮ้ยเขาเรียกว่าเครื่องแท้ของโฟก
แท้ อ๋อ
มันจะเครื่องเดิมโรงงานมันต้องโมสิน้อง เครื่องแท้ก็เรียกเครื่องแท้ เปิดกระดองมานี่โห ไม่ธรรมดานะครับคันนี้
อ้าวแปดแปดแปดครับผม
อือหือ
เป็นทางด้านของเจเรมี่ฮิล
ใคร ลงไปทำอะไรฮะรีวิว รีวิวหญ้า
ครับผม หาจุด mark หน่อยรอบหน้าเอา รอบหน้ามา mark นะ เอาละข้างหน้าครับเหมือนจะเจอคิสพาลัมแล้วนะครับผมอัครวัฒน์พัสศิรีครับผม
ครับ ครับ ครับ
เริ่มมองเห็นท้ายกันแล้วแล้วนี่ครับผมพี่บอย ตามด้วยแดเนียลเจเกอร์
เออ ผมละหาคนทางบ้านจริงเลยเขาบอกว่าพี่กวินลืมปีกไว้ฮะเลยยังไม่ได้บิน
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกสวิตเชอร์ลองหาเต่าส้มให้ดูหน่อยนะ มีกองเชียร์เขาอยากเห็นเต่าบิน แหม เข้าใจเชียร์จริง อ่ะไปครับ
ไปครับจุดนี้แซงกันไม่ได้มาแซงมาแซงจุดด้านหน้าได้ครับมารอดูแดเนียลเจเกอร์
ตั้งตรงไง เอาแล้วหมายเลขสี่สองครับขวัญใจคุณมาแล้วครับกวินบินได้ฮะแต่ตอนนี้ปีกไม่ได้เอามาฮะคุณธวัชชัยเขาบอกอพี่กวินน่ะลืมปีกอยู่บ้านครับพี่ตายแล้ว
อ้า ว สนามหน้าต้องติดมาแล้วเนี่ย
พี่ นี่นี่รอเลยรอเลยกวินบินได้นะแหมพอกล้องจับนี่รู้เลยแหม นะพี่กวินปฏิภาณประเสริฐนะครับ พี่เคยลงไปสัมภาษณ์พี่เขาคุยกับพี่เขาอยู่
ครับผม
บอกพี่ก็มาเล่นสนุกสนุกร่วมสนุกด้วยนี่มามานี่รถเต่าสองคันนี่หมายเลขสามสิบเก้านี่สอนวีนะสอนวีนะครับ
สรวีสอนฮิรันและนี่ครับผู้นำของเราสเตฟานเบอร์เกอร์ครับผม
ใช่ อ๋อเหรอนี่ผู้นำเหรอเนี่ย
ครับผมอยู่คนเดียวเลยเหงา
ตายแล้ว เออสเตฟาน
อันนี้อ่ะ
สบายดีไหม
ครับผม สบายดีมาก
คิดพาลำคิดบอกสเตฟานอยู่ไปไหนอ่ะ
ไอจะพาลำซะหน่อย
เออ คิดรอเนี่ยคิดโดนแล้วเนี่ยคิดจะโดน
ครับผม
มาแล้วคิดกับคิวมาแล้วเนี่ยเอาคิดเบ่งพลังแล้วครับจากสปีดอัพครับมาแล้วครับคิด โอ้โหคิดพลัม แล้วก็มาแล้วครับเจ้าคิวครับเปเดตองแล้วก็เอ่อแว็กซี่ อัมพลพรมช่วยครับ นี่ ใครที่อยากอุดหนุนปอเปี๊ยะนะครับ
ครับผม
จำชื่อนี้ไว้ฮะหญิงปอเปี๊ยะสดนะฮะหญิงปอเปี๊ยะสด อร่อยแน่นอนครับพี่ตีนี่ทำเองกับมือฮะผงลูกสูบติดปอเปี๊ยะเลยฮะ
พี่ตีทอดเอง
ทอดเองเอ้ยปอเปี๊ยะสดม้วนดิ เออ
อ๋อ
นี่ปอเปี๊ยะสดก็ต้องม้วน เอาละไปแล้วนี่ครับมาฮะขยับเข้ามาครับนี่ผู้นำเหรอเนี่ย
ครับผมผู้นำ หมายเลขสองอะสเตฟานเบอร์เกอร์อยู่เดียวๆ
ตายแล้ว สบายดีไหมถามนี่
เออสบายดีไหมสเตฟาน
เออ สบายดีไหมเจอสเตฟานไม่ถามว่าสบายดีไหมก็เออไอร้อน
ร้อนไหม
ร้อนไหมร้อนมาก อ้าวรถช้าครับหมายเลขหกเซเว่น
ครับผม
สตีเว่นเกิดอะไรขึ้น รับป้ายรัดแลบครับ
ไปครับผู้นำครับสเตฟานเบอร์เกอร์ครับผมชิวๆ
สวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ดิ ธงแดงกากบาท
อ๋อ
อ่ะวิ่งไปเรื่อยแล้วหนุ่มอารมณ์ดีอยู่พัทยา
อืม
แก๊งนี้ก็เด็กเด็กพัทยานะครับ
พัทยา
เออเด็กอินเตอร์นี่เด็กพัทยานะครับยูนิเวอร์จิมเนี่ย เด็กพัทยา อ้าวกวินบินได้หลบหน่อยฮะกวินบินได้ปีกไม่มีก็หลบไปฮะ
ข้างหลังเขามีปีกไงเห็นไหม
เออข้างหลังเขามีปีก อ่ะคันนี้ดีกว่าครับไล่อยู่ทางไหนเนี่ยผู้นำนี่นี่คือผู้นำนะฮะอันดับหนึ่งของอมรบุญช่วยครับเออเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในรุ่น
ครับผม
เอฟ หก ยู ครับ เมืองเพียวครับเป็นผู้นำในอ่าเป็นผู้ตามอยู่ใน เอฟ หก ซี
ครับและนี่ครับผู้นำใน
อ่า
เอฟหกซีอัครวัฒน์พัสสิริ
เอฟหกซี ใช่ครับเจ้าคิวนั่นเองครับคิววันพอยต์คิวเบเนตองครับ เอาละจะเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วรับธงหมากรุกแน่นอนไม่น่าจะมีปัญหากับสตีเฟนเนาะ
ครับผม เอาละครับ
เอ้ยสเตฟาน
สเตฟานสอง
สตีเฟนอะไร
สองรอบสุดโค้งสุดท้ายนะ
อือหือ
อืมถึงนะไม่มีปัญหา
เรียบร้อย
ข้างหลังมีพี่กวินตามมาไกลๆ เรียบร้อยครับผมสเตฟานเบอร์เกอร์ครับรับอันดับที่หนึ่งเข้าไป
โอเค
อันดับสองครับต้องเป็นคันนี้ครับจากสปีดอัพนะครับผมหมายเลขยี่สิบสามครับ
ใช่ครับ ครับ ตอนแรกเราก็คิดว่าเขาเอารถไปแรปที่ไหนได้ทำสีมาแล้วเนี่ย
อืม
ทำสีสวยเลยทำเป็นสีเพ้นท์
เรียบร้อยครับผมคริสพาลัมในอันดับที่สองอันดับที่สาม overall หมายเลขสิบสามอัครวัฒน์พัสสิร้
เรียบร้อย ครับ เอ ดูครับนี่ครับแว็กซี่ครับแว็กซี่เอ้
เรียบร้อย
เอาเอาเอาช็อตหน่อย
อัมพลพรมช่วยและตามด้วยเมืองเพียว
อ่าแล้วก็ตามมา นี่ครับพี่บอยครับ เจ้าฟาสครับเศรษฐวิทย์คุณารัตนอังกูลครับ
ตามด้วยแดเนียลเจเกอร์ครับผม
อืม สนุกดี รุ่นต่อไปอะไรเนี่ย ซี สิบแปด ติดทาน ซี สิบแปด ติดทานแล้วก็ สามจุดศูนย์ Junior League พร้อมนะฮะ
เอาครับผม the winner หมายเลขสองครับสเตฟานเบอร์เกอร์ครับ best time ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองนะ
จ้ะ
นี่ครับ race result อันดับที่หนึ่งหมายเลขสองสเตฟานเบอร์เกอร์อันดับสองหมายเลขยี่สิบสามคริสพาลัมอันดับสามหมายเลขสิบสามอัครวัฒน์พัสสิริอันดับสี่หมายเลขยี่สิบสี่อัมพลผมช่วยและอันดับที่ห้าหมายเลขเก้าสิบแปดเมืองเพรียวสุจิตตกุลครับผม โอเคครับตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้วเชิญทุกท่านไปชมไฮไลท์กันครับ
โอ้โห นี่ฮะ บรรยากาศการล้างรถครับ นี่เห็นไหมดอลลี่นะ นี่มาแข่งรถแล้วนี่ได้คูปองล้างรถด้วยนะครับ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการล้างรถนี่ครับ ทีมงานฮะล้างรถอย่างสวยงามฮะ เห็นไหมฮะ ดูครับ Racing Car จัดล้างรถให้นะดอลลี่ดอลลี่นะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะสูงสุดเลย นะล้างรถให้อย่างเงางามเงาวิ่งเลยนะครับ ให้คุณค่ามากกว่าความสะอาดครับนี่ทีมงานดอรี่ มาแล้วครับกวินบินได้ฮะโอ้โหก็เข้ามาตรงนี้ครับ ยินดีด้วยนะครับกับพี่กวินบินได้เขาบอกว่าลืมเอาปีกมา
กองเชียร์พี่กวินเยอะมากครับผม
นี่กองเชียร์พี่กวินเยอะมากเลยพี่กวินจอดหน่อยจอดหน่อย โชว์หน้าโชว์ตากันหน่อยพี่ นะครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปเป็นรุ่นอะไรอ่ะ
รุ่นต่อไปเป็น ซี สิบแปด ครับผม
อ่า ซี สิบแปด นะครับเดี๋ยวรุ่น
อ่า
ซี เจ็ดสิบเจ็ด กับ ซี เจ็ดสิบ น่ะรับถ้วยรางวัลพร้อมกันน่าจะช่วงบ่ายครึ่งอ่ะประมาณบ่ายครึ่งนะบ่ายครึ่ง
ครับผม
มาแล้วครับนี่ครับเจ้าคิว คิวเบเนตองแล้วพี่ตีครับพี่ตีทยอยเข้ามาครับพี่ตี พี่ตีเข้ามาแล้วหลายหลายคนคงเหนื่อยฮะ
โหเหนื่อย
ขี้เกียจลงขี้เกียจลงจากรถ นี่ครับทยอยมาครับนี่ครับแว็กซี่ตีดูบักครับอ่าพี่บอยเจ้าฟาสอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มาชมความมันกันต่อครับ
เอาครับและกลับเข้าสู่สัญญาณถ่ายทอดสดรายการ Toyo Tires Racing Car Thailand ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม อีเวนท์ที่ สาม ครับ สนามที่ หก ครับผม ตอนนี้อยู่ในรุ่นของไทยฮ่องกง mini club นะครับผม มีรถโดยทั้งสิ้นประมาณ ยี่สิบสาม คันนะครับผม ประมาณนี้
เรียกว่ารุ่นนี้เป็นข้ามน้ำข้ามแดนมาเลย
ครับผม
นะ มาร่วมกับรายการเรานะครับ เอ่อสิบรอบสนามด้วยกันนะครับในรุ่นนี้ เราจะบรรยายเป็นภาษาอังกฤษภาษาสำเนียงไทยนะครับ
อะไรนะพี่
บรรยายภาษาอังกฤษสำเนียงไทยครับเชิญครับ
อ๋อ โอเคครับผม หมายเลข สี่สิบเก้า เป็นจาร์วิงเฟยครับผม
เอ้ย เอ้ starting grid number one ครับ
อ่า จาร์วิงเฟย
แน่สู้ๆครับสวัสดีครับ Welcome to Thailand ครับอย่าลืมเราต้องพูดอย่างนี้ตลอดอ่า
อ่า Welcome to Thailand everybody
อ่า
หมายเลข สามสิบสาม ครับ เป็นอึมโจฮอง
อ่าอึ้งโชฮง Never give up ครับสู้ๆครับผมพูดแบบว่าเนี่ยฮะไม่ฮะภาษา
สวัสดีครับ
ภาษาภาษาอังกฤษสำเนียงไทยฮะชัดเจนเลยฮะสำเนียงไทยมากกว่า
เนี่ยนี่ชาวต่างชาติอีกท่านหนึ่งนะครับผม
ใครอ่ะ
สหรัฐสมบัติเปี่ยมครับผม
Welcome to Thailand สหรัฐ อ๋อดูนะดูนะ
Welcome to Thailand
อ่า Welcome to Thailand อ่าหนีห่าวหนีห่าว <laughs> เอ๊ะทำไมชื่อชาวฮ่องกง ออกเสียงเหมือนคนไทยเลย
เนี่ยคนไทยเราไม่อยากคุยภาษาไทยกันแล้ว
อ่านี่คนนี้อ่ะนี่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 
หมายเลข สี่สิบแปดครับจางจีเซงครับผม
ช้างชีเซงสู้ๆครับสวัสดีครับนี่เราต้องพูดภาษาไทย
แต่คนไทยไม่พูด
คนไทยพูด
คนไทยไม่พูดภาษาไทย
คน คนไทยเราพูดอย่างอื่น ยังไงฮะ
สตาร์ทลำดับที่ห้าหมายเลขแปดสิบสามครับทิโมธีซิเลนสกี
เอ้ทิโมซี่โอ้
อ่า
never give up แหม fighting fighting อ่ะไหมเป็น boxing boxing อย่างเดียวเลยนะฮะเออาจจะต่อยอย่างเดียวเลย
อ่า boxing อ่ะ ผมละกลัวเขาจริงๆเพราะ
อ่า
เห็นเขาชอบออกกำลังกายนะทีมเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ อันนี้หมายเลขห้าสิบห้าครับประสานสิริเกษมสุขครับ Welcome to Thailand ครับคุณประสานเย
เฮ้ Welcome to Thailand ประสาน
้ ประสาน
ประสานคุณต้องอย่างนี้ด้วยสำเนียงผมบอกแล้วไงพูดภาษาอังกฤษสำเนียงไทย เห็นไหมฮะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดู
สตาร์ทลำดับที่เจ็ด หมายเลขห้าครับพาทิตย์ครับผมธน
number five well
ธกิจครับผมมา
อ่าพี่พาทิต Welcome to Thailand พี่พาคิดคาคายาริ
ห้าคายาริ
อ่าคายาริ เราต้องทำให้อบอุ่นฮะ อยู่เมืองไทย
อ่าครับหมายเลขหกครับชอยลัดเพ่ง
อ่ะ ช่วยรัดเพ่งอ่าสู้ๆช่วยรัดเพ่ง โอเค อ๋อ คือมีสีเขียวสีเหลืองอะติ๊กเกอร์เขาไม่เหมือนกัน
อ่า แบ่งคลาสกันนะครับผม
แบ่งคลาสแบ่งคลาส
อันนี้หมายเลขสองนะครับผมเป็นทางด้านของชอยชีวิงครับผม
ครับผม นี่ครับ
นะครับหมายเลขแปดสิบสองนะครับผม
ครับ
เป็นทางด้านของสมภพครับผมอ่า
พี่ พี่สมภพ Welcome to Thailand พี่สมภพ นี่ฮะวองวองวองวิงซงเหรอ
วองวิงซัมอ่า
วองวิงซัม เอาตรงๆนะฮะเราอ่านยากมากนะครับ
ครับผม
หมายเลขนี้ครับสองสามครับใครฮะ
สองสามครับเป็น มักชุนโฮ
อ่าโฮชิโพโฮชิโพ
ไม่ใช่ครับผมอาโฮชิโพ
โฮชิโพ
ขออภัย
อ่า โฮชิโพ
ขออภัยครับผม
ต่อไปครับนี่มาร์คมาร์คเนี่ย
อ่ามักชุนโฮ
มาร์คชุนโฮหมายเลขสามสิบหกครับ
อ่า thirty-six
อ่ามาร์คชุนโฮต่อไปครับหมายเลขแปดสิบคายาริอีกหนึ่งคน
เป็นวรพงษ์จาตุรงค์ครับผม
Welcome to Thailand ครับพี่ Welcome to Thailand ครับ อีกก็บอกเอ้ยทำไมพูดต้อนรับตอนทำไม ลีครับหมายเลขยี่สิบหกนี่ใคร
เป็นลิงเชือกควังครับผมอ่า
ลินชกควังครับนี่ ลิงจงควัง
สิบห้าครับเป็น
อ่าหมายสิบห้าอ่าลิลิอะไรนะ
ลิไวอิฟ
ลีเวอิง
คริสอ่า
คริสอ่าคริสอ่ะคริสคริสเอคริส
อ่าคริสแล้วกัน อ่า
ขอโทษนะฮะเพราะว่าเราด่าได้จริง
ครับผม
ดีครับพัฒนาพัฒนาพงศ์
อ๋อ
อ่าหมายเลขหกสิบเก้า Welcome to Thailand
ชื่อคนไทย อ่า Welcome to Thailand พัฒนพงศ์
อ่าต่อไปครับ
หมายเลขหกสิบสองนะครับผมเป็นโพฟาน
ใคร พอลแฟง พอฟังพอแฟง พอแฟงเลยเป็นกระเป๋าเลย
นาฬิกา
นาฬิกาอะไร
อ่าเก้าครับ
มีเยอะแยะเลย
ซันโคกซินครับผม
สังคซีน แล้วใครอีกใคร